สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มากับคัตเตอร์อีกแล้วนะฮะกับ กล่อง Run to Paradise 5% Shoe Fast นะ 95 Train Hard ของผมอาจจะกลับกันนิดนึงนะ เปิดคัตเตอร์ดีกว่า แวบ ดูซิว่ามันคืออะไร กล่องค่อนข้างใหญ่นะอันนี้ เดี๋ยวนี้ นี่ กล่องใหญ่เลยทีเดียว การ packing ก็สำคัญนะ นี่ นี่กล่องแบบใหม่นะเขามีไส้ข้างในด้วย ช่วยประคอง ไม่ให้สินค้าข้างในบุบสลายได้ดีขึ้นอีกนะ กล่องสีน้ำตาลอะไรเอ่ย On Cloud ครับ คืออะไรฮะ Surfer Next นะครับ Surfer Next เนี่ยเขา มาขายได้ข่าวว่ามาทั้ง แบบ Y และไม่ Y นะฮะอันนี้ผมได้ สั่งแบบ Y มานะครับ ก็ตามสไตล์มนุษย์ตะขาบนะ สีขาวแดงนะ สีเงินมีอีก2สีนะ มีสีเงิน แล้วก็สีดำนะครับ สีดำสนิทเนี่ย Triple Black ก็ เหมาะกับคนที่ เน้นเอาไปใส่ทำงานด้วยนะฮะ มันก็จะแบบ สุภาพมากๆนะครับ เรียบร้อยมากๆนะ ใช้ทำงานง่ายๆ แล้วก็มี จริงๆ ตอนแรกผมเล็งสีเงินนะ แบบ หล่อหรูดูดีนะ เพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าบูติกสุดๆนะครับ ใช่ นะ แต่ว่า พอมานั่งคิดอีกทีหนึ่ง ช่วงแต่งตัวเวลาผมเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสีสันแปรดๆนะฮะกลัวคนไม่เห็นนะ ก็ รองเท้าสีเงินจะ ดูเรียบหรูบูติกไปนิดนึงนะ สุดท้ายก็เลยนี่ครับ สีขาวอีกแล้วนะตามสไตล์มนุษย์ตะขาบ ลองสังเกตดูว่า On ผมส่วนมากจะเป็นสีขาวๆนะสีอ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่ะมาดูกัน Cloud Surfer Next นะครับ Next เนี่ยผมคิดว่านะอันนี้ทึกทักเอาเองนะ ผมไม่ได้ดูอะไร จาก ทาง On นะก็คือ Next เนี่ยเป็น next generation next generation คืออะไร On ปกติ นี่คือ On ปกตินะ Cloud Tech นี่ก็คือเรียกว่าเป็นอะไร เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ Cloud Tech ใช้มานานนะฮะรูปแบบพื้นแบบนี้ใช้มานานนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผมลืมไว้ด้านนอกบ้านนะต้องขออภัยด้วย เป็น Cloud Face นะ Cloud Tech Face Cloud Tech Face คืออะไร นี่ เอียงเอียงแบบนี้ เนี่ยน่าจะเป็นคำว่า next นะครับ next ของเขาก็คือ next generation นะเขาอาจจะย้ายมาเป็นแบบนี้แทนนะครับ คือช่องมันเล็กลงนะ แล้วก็เน้นการส่งแรงไปข้างหน้านะ มันจะยุบแล้วก็ไหลไปด้านหน้ามากขึ้นนะ next อีกต่อไปก็คือปกติรองเท้า On เน้น เรียกว่าเน้นอะไร เน้นคล้ายๆ เน้นไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ต่อไป next ของเขาอาจจะหมายถึงการที่ On เริ่มสนใจการวิ่งแบบจริงจังนะ กับตอนนี้เราไม่ต้องดูอะไรเลย ดูแค่ Cloud Boom Strike นะ Cloud Boom Strike เนี่ย ตอนนี้พัฒนามาจนถึงเรียกว่าเป็น super shoe พูดเรียกได้เต็มปากเลยอะอารมณ์ super shoe มาเต็มนะทั้งอารมณ์ทั้งขนาด ความหนาแล้วก็โฟมนะครับ มาเต็มๆ ได้อารมณ์ super shoe แล้วอ่ะเรากลับมาที่นี่กันนะมีอะไรที่ผมชอบอย่างแรกเลยคือนี่ครับ สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของ On อีกอันหนึ่งคือ ข้อเท้าเหลี่ยมๆมันกลับมาแล้วนะฮะผมชอบ On ที่เป็นข้อเท้าเหลี่ยมทำไมถึงชอบข้อเท้าเหลี่ยม ผมเป็นคนตาตุ่มต่ำนะฮะถ้าข้อเท้าเป็นเหลี่ยมแบบนี้ลึกลงมาแบบนี้ใส่แล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหากับตาตุ่มนะครับ ลองสังเกตดูว่าส่วนมาก On จะเป็นประมาณนี้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมแล้วก็มันจะเริ่มหายหายไปนิดๆในรุ่น Monster 2 นะ Monster 2 มีนะครับ แต่มันสูงนะ แล้วเนี่ย รุ่นนี้ผมจะรู้สึกไถตะตุ่มหน่อยๆนะ ถ้าเทียบกับ Monster 1 ลองดูเห็นไหม Monster 1 มันลึกกว่านะครับ เหลี่ยมกว่า เนี่ยแหละมันหลบตะตุ่มเราได้นะรุ่นนี้ทาง On เขาบอกว่าเขาจะเน้นการวิ่งจริงจังมากขึ้นนะ เป็น Daily Trainer ที่ทุกคนใส่ได้นะครับ เอามาใส่สบายๆได้นะวิ่งสบายๆวิ่งได้ปกติทุกวันนะไม่ได้เหมือน Cloudboom Strike ที่แบบว่าเป็น super shoe นะ บางคนอาจจะแบบกลัวว่า super shoe มันจะพังง่ายอะไรเงี้ยคือถ้าเราจะใช้รักจะใช้ super shoe เนี่ยต้องทำใจเรื่องความทนทานนะครับว่ารองเท้าแข็งยังไงมันสู้รองเท้า Daily Trainer ไม่ได้อยู่แล้วนะ Daily Trainer ถ้าเราอยากจะใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันเราก็ใช้แบบนี้นะครับ ยางมาเต็มนะ ผิด คือเนี่ยมันลองเทียบกันดู พื้นยางเยอะกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องอะไรน้อยลงนะ มีเศษหินเนี่ยจะเข้ายากขึ้นนะครับ วิ่งถนัดขึ้นมาดูกันใกล้ๆดีกว่าว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะ CloudTec Phase แล้วก็ใช้โฟม Helion นะ Helion ก็เป็น super foam ของเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นตัวรองนะครับ เมื่อก่อนเป็นตัวท็อป แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นซูเปอร์ เป็น Helion HF นะฮะใน Cloudboom Strike นะครับ มันก็จะเป็น Pebax แต่อันนี้ยังไม่ได้เป็น Pebax เต็มตัวนะแต่ก็เป็นถือว่าเป็น super foam เหมือนกัน อย่างแรกเลย บีบ มีความแน่นนะ ผมเคยไปจับ Surfer รุ่นธรรมดามา Surfer ธรรมดาเนี่ยนุ่มนุ่มมากๆแล้วผมคาดว่ามันเหมาะกับคนที่ตัวค่อนข้างเล็กนะผมน้ำหนักตัวเยอะตัวโตเนี่ยเคยลองเหยียบลองบีบแล้วรู้สึกว่า มันยุบ ง่ายนะถ้ายุบง่ายเนี่ยตัวขนาดผมเนี่ยมันก็จะกินแรงมากเกินไปนะครับ ถ้าคนตัวเล็กเนี่ยอาจจะเหมาะสมนะมัน ช่วยในการเรียกว่า เนี่ย propulsion นะครับ propulsion คือการไหล คือ ยุบ เราเห็นเลยว่าแค่วางเท้าลงไปเนี่ยผมวางเท้าลงไปปุ๊บ ช่องมันจะยุบลงไปหมดนะฮะ แต่อันเนี้ย ต่างไปนะครับ ต่างไปชัดเลยว่ามันยุบยากขึ้นนะ เคยลองบีบแต่ไม่ได้ถ่ายมานะ กับ Surfer 7 นะ Eclipse ก็ จะเป็นทรงเดียวกับแบบนี้ แต่ว่าก็ Eclipse เนี่ยมันหนานะครับ แล้วก็ โฟมมีความแน่นกว่า Surfer 7 พอสมควรนะ ก็วิ่งได้สนุกนะ ผมวิ่งได้ประมาณ 14-15 กิโลสำหรับ Eclipse นะ เป็นรองเท้าที่ นุ่มแน่นนะครับ ไม่กระด้างสบายมีความเด้ง มีความไหล มีความกลิ้งดี นะอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาลอง test กันว่า เขาออกแบบมาเน้นการวิ่งจริง ๆ จังๆ แล้ว เท่าที่ดูเนี่ย ผมว่ามันเจ๋งเลยนะ มัน แม้จะไม่มี Speedboard เลยนะฮะ ถ้า Eclipse เนี่ยมี Speedboard อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับพวกTorsion ของ Adidas นะฮะแต่อันเนี้ยไม่มีเลยนะครับ จะสังเกตดูนะว่าโฟมมันแน่น นะแน่นจริงๆ แน่นกว่า On ที่ผ่านๆมา แต่มันมีความยุบง่ายของ Phase อันนี้นะฮะน่าจะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวเลย นะฮะสำหรับ การวิ่งแบบจริงจัง อ่ะบีบต่อนะ เมื่อกี้บีบไปถึงไหนละ เนี่ย เฮ้ยผมว่าโง่เฮงมันเข้าท่ามากนะ รอบข้อเท้าบุเต็มนะครับ วัสดุดีเหมือนเดิม การร้อยเชือกเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นห่วง นะครับไม่ได้เจาะรู upper โดยตรงเชือกเป็นเชือกแบบ ปกติของ On นะฮะยืดได้พอสมควรไม่ได้เป็นเชือก เคลือบซิลิโคนแต่อย่างใด ลิ้น เป็นลิ้น gusset นะครับมีโอ้โหมืดมาก มีแถบผ้าด้านข้างนะฮะสองข้างนี้นะครับช่วยประคองเท้าแล้วก็ช่วยรัดทรงรองเท้าแล้วก็เพิ่มความกระชับนะฮะลิ้น มีช่องร้อยผ่านแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เย็บไว้นะหนานุ่มพอสมควร แล้วก็มีผ้าเป็นรูระบายนะครับผ้าด้านหน้า เป็นผ้า บุนวมด้านในนะไม่หนามาก เอาจริงๆไหม คล้าย ผ้านะครับผ้าไม่คล้าย Monster แต่ผ้า ไปคล้ายกับ ของแพง นะคล้ายกับ Echo 2 Echo 3 และ Monster Hyper มากขึ้นนะเนี่ยลองดูเลย เล่นเอาของแพงมาใส่กับของราคา ปกตินะฮะอันนี้ถือว่าเป็นรองเท้าราคาปกติของ On นะ 6,200 บาท ราคาไม่หนีกับ Daily Trainer ของ ค่ายที่เราคุ้นๆกันนะหยิบจับง่ายขึ้นงานประกอบเนี้ยบ เรียบร้อยนะครับอ่ะลองบิดรองเท้าดู มีความเฟล็กพอสมควรไม่ได้กระด้างนะครับปกติ รองเท้า On เนี่ยจะมี Speedboard ก็คือเหมือนมีแผ่นคาร์บอนนั่นแหละไนลอนอยู่ด้านบริเวณนี้อันนี้รุ่นนี้รุ่นใหม่เนี่ย next generation ของเขาเนี่ยถอดออกหมดนะฮะ มาลองงอกัน เป็นรองเท้ามีทรงนะแล้วก็ไม่หักจนเกินไปด้วยเพราะว่า เขาไม่ใช้การหักของ midsole นะแต่ใช้การยุบตัวของช่อง CloudTec Phase นี้แทนในการเพิ่มความไหลไปนะครับ หน้าเท้าดูกว้างนะเพราะว่าอันนี้เป็น Y ด้วยเนาะ ยาง หนานะครับผิดกับ On ยุคเดิมๆนะ เนี่ยหนาเลยทีเดียวนะ เหนียว ทนอะทนแน่ๆใครหารองเท้าทนน่าจะไม่ผิดหวังนะเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆถ้าเทียบกันแล้วผมใช้ On มาก็ประมาณ ก็ตั้งแต่เข้าร้านนี้เนี่ยแหละเริ่มร้านนี้นะ ก็ เข้า Run Through ครั้งแรกนะครับ ลองซื้อรองเท้า On คู่แรกก็ที่ Run Through นะเป็น Cloud X นะใช้มาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขามาเรื่อยๆ ถือว่าโอเคนะ เท่าที่ดูแล้วหนึ่งคือน่าจะไม่ร้อนนะผ้า แบบนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ ท้ายเป็น Swallow Tail ก็คือ ไม่ดึงลงเป็นก้อนแน่นอน แล้วก็มีความยุบ น่าจะยุบเด้งส่งได้ดีพอสมควรนะครับ ดูแล้วเป็นรองเท้าที่ ให้การตอบสนองค่อนข้างว่องไว แล้วก็มี ความนุ่มให้จาก CloudTec Phase นะ เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ ฟังกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ On Cloud Surfer Next คู่นี้ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ของมนุษย์ตะขาบนะ กับคนบ้ารองเท้านะครับ สวัสดีครับ